โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล เป็นโรงเรียนตามแนวพระราชดำริ โครงการด้วยรักและห่วงใย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนางอัญญรัตน์ทาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล มีครูประจำการทั้งหมด 13 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน และนักเรียนจำนวน 151 คน โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ได้ดำเนินงานภายใต้โครงการด้วยรักและห่วงใย 6 โครงการดังนี้ 1. โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ได้จัดพื้นที่สำหรับปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติ นำผลผลิตไปจำหน่ายให้โครงการอาหารกลางวัน โดยขายผ่านโครงการสหกรณ์โรงเรียน 2. โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ดำเนินการควบคุมโรคและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน โดยการส่งเสริมให้ใช้เกลือไอโอดีนปรุงอาหารเป็นประจำทุกวัน 3. โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เช่น ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องวิทยาศาสตร์ แหล่งเรียนรู้เกษตรเพื่ออาหารกลางวัน แหล่งเรียนรู้ในชุมชน และการจัดทัศนศึกษานอกสถานที่ 4. โครงการส่งเสริมการฝึกอาชีพ โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการฝึกอาชีพ จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน และได้รับความร่วมมือจากปราชญ์ชุมชน โดยได้รับการฝึกอาชีพดังนี้ ฝึกอาชีพทางด้านเกษตร จากแหล่งเรียนรู้เกษตรเพื่ออาหารกลางวัน การทำนา การปลูกมันสำปะหลัง การปลูกข้าวโพด การเลี้ยงไก่พันไข่ การทำปุ๋ยหมัก การเลี้ยงกบ การเพาะพันธุ์ปลา 5. โครงการส่งเสริมสหกรณ์ในโรงเรียน โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และทักษะด้านสหกรณ์ ดังนี้ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า นักเรียนได้เรียนรู้ในหลักการเป็นผู้ผลิตและผู้บริโภค และได้ลงมือปฏิบัติจริง กิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ เห็นประโยชน์ของการออมเงิน มีการวางแผนลำดับความสำคัญ ความจำเป็นของการใช้จ่าย มีนิสัยใช้จ่ายอย่างประหยัด และนำความรู้เกี่ยวกับการเก็บออม ไปใช้ในการวางแผนเก็บออมเงิน เพื่อใช้ในอนาคตได้อย่างต่อเนื่อง 6. โครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนร่วมปลูกต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน และร่วมปลูกต้นไม้ในชุมชนเป็นประจำทุกปี นักเรียนทุกคนรับผิดชอบทำความสะอาดเขตรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย จัดกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักจากมูลไก่ เศษใบไม้ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ พร้อมทั้งจัดและปรับปรุงสภาพแวดล้อมในบริเวณโรงเรียนให้สวยงามน่าอยู่และปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ ในการดำเนินงานโครงการด้วยรักและห่วงใย โรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ได้รับความร่วมมือจากชุมชน และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยดีมาโดยตลอด ส่งผลให้นักเรียนนั้นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมวัย มีความรับผิดชอบในหน้าที่ รู้จักการทำงานอย่างเป็นระบบ สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และส่งผลให้การดำเนินงานในโครงการประสบผลสำเร็จตลอดมา ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของโรงเรียนบ้านหินลับศิลามงคล ซึ่งจัดการศึกษาโดยมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษา เพื่อสร้างบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถ เพื่อให้เป็นอนาคตของชุมชนและประเทศชาติสืบไป